คุณหมอคะ ถ้าทำโปรแกรมฉีดโบท็อกซ์เปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆจะดื้อยาไหมคะ
โอเคครับต้องบอกว่าการที่เปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆจริงๆแล้วไม่ได้เป็นสาเหตุให้เกิดการดื้อยานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการฉีดบ่อยเกินไปต่างหากครับที่ทำให้เกิดการดื้อยาเช่นปกติเนี่ยฤทธิ์มันอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติเรามาเปลี่ยนมาฉีดทุก หนึ่งถึงสอง เดือนหรือบางครั้งเนี่ยเรามาฉีดแบบว่าคอยเก็บทีเล็กทีละน้อยเนี่ยอันเนี้ยมีความเสี่ยงมากกว่าอันนี้หมอต้องพูดถึงว่าตัวยามีมาตรฐานอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเรามาฉีดบ่อยๆเช่นเก็บหางตา สองสัปดาห์มาเก็บหน้าผากหนึ่งเดือนมาเก็บกรามเนี่ยการได้รับยาบ่อยๆเนี่ยอันนี้มีโอกาสทำให้ต่อให้เป็นยาที่ได้มาตรฐานก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะดื้อยาได้แต่ถ้าสมมติว่าเราฉีดครั้งหนึ่งเช่นฉีดริ้วรอยฉีดกรามเก็บไว้นานๆเลยแบบว่า สาม สี่ สี่เดือนถึงหกเดือนแล้วค่อยมาแบบว่า ฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งตามโปรโตคอลเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหาสามารถเปลี่ยนยี่ห้อได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าชอบยี่ห้อไหนเนี่ยก็ฉีดยี่ห้อเดิมจะดีกว่าครับเพราะ character ของ ตัวของโปรแกรมฉีดโบท็อกซ์ในแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันอ่าถ้าเราชอบ character นี้อ่าหมอก็แนะนำว่าเราก็ฉีด character นี้ดีกว่าเพราะบางครั้งถ้าเราเปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนของ character